ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่ค่ะสำหรับข้อเสนอของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ เรียนเชิญให้ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองมาร่วมพูดคุยกัน ซึ่งบอกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก เดิมเคยให้คนที่เป็นคนกลางเนี่ยมาคุยกันครั้งนี้เอาคนที่อยู่ในความขัดแย้งมาคุยกับคนที่เป็นกลาง
อ่าใช่ ครับ
ความคืบหน้าตอนนี้เชิญได้เยอะหรือยังคะ
จากวันแรกที่นายกได้เสนอ แนวคิดนี้ขึ้นมาเนี่ยในวันศุกร์วันเสาร์คุณพงเทพเทพกาญจนารองนายกแล้วก็คุณวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็ได้ไปส่งเทียบเชิญคุณบรรหารศิลปอาชา
ค่ะ อืม
อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยคนหนึ่ง แล้วให้เหตุผลว่าที่จำเป็นต้องไปเชิญคุณบรรหารเป็นคนแรกเนี่ยเพราะคุณบรรหารเคยตั้งสภาปฏิรูปการเมืองจนเป็นที่มาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เกิดรัฐธรรมนูญปี 40 ขึ้น
ธงเขียวตอนนั้น
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จดีมากดังนั้นเขาก็เลยเชื่อกันว่าคุณบรรหารน่าจะทำให้สำเร็จได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็เป็นคนแรกที่ไปเชิญแล้วก็ล่าสุดวันนี้
ล่าสุดมีอีก2คนก็คือคนแรกก็คือคุณอุกฤษมงคลนาวินซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยหลักนิติธรรมแห่งชาติหรือคอนท.
กรรมการชุดนี้เป็นกรรมการที่รัฐบาลตั้งขึ้นมา
ใช่เสนอแนวคิดหลายอย่างใกล้เคียงกับรัฐบาล
ที่ผ่านมาเคยเสนอ
เช่นที่ผ่านมาเคยเสนอเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีเรื่องพรบปรองดองก็มี
ถูกต้อง
แล้วนอกจากนี้คุณอุกฤษเนี่ยก็เคยเป็นอดีตประธานรัฐสภาเหมือนกัน
แต่คุณอุกฤษมีเงื่อนไข
คุณอุกฤษตอนแรกทุกคนคิดว่าคุณอุกฤษก็น่าจะรับง่ายๆเหมือนคุณบรรหารแต่ไม่คุณอุกฤษกลับมีเงื่อนไขที่ซึ่งกลับเหมือนกับการโยนอีกโมเดลหนึ่งให้สังคมคือว่าจะเป็นนะแต่ต้องมีการตั้งสภาที่ปรึกษาการบริหารราชการแผ่นดิน
อ่า
หรือสภาอาวุโส คุณอุกฤษอธิบายไปอีกว่าสภาเนี่ยจะมีประกอบด้วย อดีตนายก
ค่ะ
ที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้ว อดีต
ประธานรัฐสภา
รัฐสภาที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและอดีตประธานศาลฎีกา ในอดีตนายกคุณอุกฤษรวมไปถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์
อืม
ซึ่งถูกมองว่าเป็นหนึ่งในคู่ขัดแย้งครั้งนี้เหมือนกัน
อืม
เลยทำให้มองว่าคุณอุกฤษ กำลังคิดอะไรกับตัวสภาที่ปรึกษาตัวนี้อยู่ ครับ
คือท่านนายกเนี่ยเสนอให้วงที่คุยกันเนี่ยก็คือเอาคนที่อยู่ในความขัดแย้งแล้วก็คนที่เป็นกลางอะไรต่างๆเนี่ยมานั่งคุยกันแต่ของคุณอุกฤษเสนออีกส่วนหนึ่งเลย
ครับ ครับ ใช่ ใช่
คือชุดแรกที่นายกเสนอเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าจะมีใครยังไงบ้างแต่คุณอุกฤษเสนอ
ใช่ ชัดเจน
อีกชุดหนึ่งแล้วก็ตั้งเงื่อนไขด้วยบอกว่าถ้าชุดสภาอาวุโสที่ว่าเนี่ยถ้าไม่สำเร็จ
นะ อ่า
ผมไม่มาร่วมด้วยนะ
ใช่ ซึ่งน่าสงสัยว่าสภาอาวุโสที่คุณอุกฤษพูดถึงเนี่ยจะมีหน้าที่มาดูแลกรรมการปฏิรูปประเทศที่นายกอ้างหรือเปล่าหรือว่าจะมีบทบาทอำนาจหน้าที่มากกว่านั้นเพราะใช้คำว่าที่ปรึกษาบริหารราชการแผ่นดิน จะหมายถึงการบริหารราชการแผ่นดินทั่วไปด้วยหรือเปล่า
คือสิ่งที่ทางรัฐบาลเขาพยายามบอกตอนนี้คือว่าพยายามจะ ตั้งวงเพื่อมาคุยกันเพื่อสร้างโมเดลประชาธิปไตยแบบไทยๆ
ครับ
อันเนี้ยแล้วทีนี้ถ้ามีกรรมการ2ชุดแต่ละชุดจะมีบทบาทยังไง
อ่า
อันนี้ก็น่าสนใจ
ต้องมาดูกันครับ
อีกคนหนึ่งช่วงบ่ายไปเชิญคุณอุทัย
คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภา คุณอุทัยก็เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยในขณะนั้นยังเป็นพรรคไทยรักไทยอยู่
อืม
แล้วก็เป็นประธานรัฐสภาในสมัยนั้น
ค่ะ
คุณอุทัยถ้าจำได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอุทัยเริ่มกลับมามีบทบาทกับการเมืองอีกครั้งหนึ่งเมื่อเป็นคนไปยื่นหนังสือเสนอให้รัฐบาลแล้วก็รัฐสภาเนี่ยถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกไป
อืม
เพื่อว่าให้บ้านเมืองสงบและในครั้งนี้คุณอุทัยก็ตอบรับ จะเข้าร่วมเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ
แต่มีเงื่อนไขเล็กๆ
เงื่อนไขเรียกว่าช่วยเอาหนังสือที่เคยไปยื่นเนี่ยว่าขอให้ถอนร่างนิรโทษกรรมเนี่ยออกไปไปยื่นให้นายกด้วย
ช่วยพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขแบบว่า
ใช่
อย่างแรงๆอย่างที่คุณอุกฤษบอกว่าถ้าไม่ได้แล้วจะไม่เข้าไป
ครับ ใช่
แต่ถ้าถามคุณอรรถยุทธ์ตรงๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการเชิญแล้วคุณบรรหารคุณอุกฤษคุณอุทัยแล้วก็มีข่าวว่าจะไปเชิญบิ๊กจิ๋ว
ใช่
แล้วก็พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินที่เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติอีก
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมถ้าคุณอรรถยุทธ์มองคิดว่าจะสำเร็จไหม
1% ของนายกอาจจะเยอะเกินไปนะผมว่าเพราะว่า ไอ้คณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ย ถ้าจะสำเร็จได้จำเป็นต้องมีจากทุกภาคส่วนแต่ในวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคนที่อยู่คนละฝั่งกับรัฐบาลยังไงก็ไม่เอา
อืม
ทั้งพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เงื่อนไขเดียวกันคือต้องถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกไป
อืม
ซึ่งจุดนี้เป็นคำขอร้องที่รัฐบาลตอบรับไม่ได้เพราะรัฐบาลก็ต้องดูแลและรับผิดชอบมวลชนของตัวเองอีกเหมือนกัน
อืม ค่ะ ซึ่งในมุมที่บอกว่ามีข้อเรียกร้องให้ถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีการพูดกันว่าอันนี้แหละเป็นปราการด่านแรกที่จะพิสูจน์ความจริงใจของนายก
ใช่
ก็ต้องดูว่านายกเนี่ยจะมีความตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้จริงๆอย่างที่พูดหรือเปล่าเพราะว่ายังมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยที่มีการพูดกันว่าเรื่องนี้นายกควรจะต้องมามีส่วนร่วมด้วยแต่เท่าที่ดิฉันคุยกับทางเพื่อไทยก็คือว่านายกจะไม่ได้มาอยู่ร่วมวงนี้เพราะฉะนั้นติดตามดูค่ะว่ารัฐบาลจะดำเนินการเรื่องนี้ได้สำเร็จหรือเปล่าแล้วก็นายกยิ่งลักษณ์จะมีความจริงใจอย่างที่พูดออกมาหรือเปล่าค่ะ
ครับ ครับ